ข้อโต้แย้งเพราะเราก็ต้องลับมีดเราให้คมตลอดเวลาเนาะอะไรแบบนี้คือผมก็ต้องยอมรับตัวผมเองว่าผมขาดเรื่องอะไรพอเข้าใจความหมายไหมครับถัดมาคือ ก็เรื่องของการเคลื่อนคนนะครับแล้วก็ต่อเลยก็สุดท้ายนะครับก็ถัดไปเป็นเรื่องของการออกตลาดนะครับทำให้เขาดูแล้วก็ดูเขาทำจนเขาเกิดผลลัพธ์แล้วก็มีคนเชื่อแล้วก็เดินตามเราเขาเดินตามเพราะเขามีผลลัพธ์ถ้าเขาไม่มีผลลัพธ์เขาไม่ตามเราครับตามก็ตามได้ไม่นานครับ มันสนุกได้ไม่นานหรอกครับการมาเจอหน้ากันการมาพบการมาพูดการมาคุยการมาเข้างานประชุม HM GPS งานแคมป์ไม่ว่างานประชุมอะไรก็แล้วแต่งานฟังก์ชันก็แล้วแต่สุดท้ายถ้าเขาไม่ได้ตังค์เข้ามาได้ไม่กี่รอบครับ get ไม่ get ครับ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือพาเขาไปออกตลาดลงมือทำงานพื้นฐานให้มากจนเขามีผลลัพธ์จนเขาได้ตังค์พอเขาได้ตังค์เดี๋ยวเขาเชื่อเราเอง get ไม่ get ข้อนี้ ต่อครับไปเลยพยายามสื่อสารในเชิงบวกตลอดเวลานะครับ อย่าพยายามนำเรื่องลบๆสู่องค์กรของเรามีใครมาพูดอะไรเนี่ยให้เราพูดบวกเสมอเป็นเจ้าหนูแปลงสารให้ได้นะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือผมยกตัวอย่างเรื่องนี้ สิ่งสำคัญก็คือวันนี้เราต้องตั้งสติว่าสิ่งที่เรารับฟังมาอันนี้บวกหรือลบ สิ่งสำคัญมากเลยคือตัวเรานะ เรารับฟังมาแบบไหนไม่สำคัญแต่สำคัญคือเราพูดออกไปแบบไหนต่างหาก ถ้าเรารับฟังเรื่องลบมาเราจำเป็นต้องส่งเรื่องลบลงองค์กรตัวเองไหม สมมุติว่าพี่ปอสมัครมาเมื่อวาน และพี่น้องก็สมัครต่อพี่ปอเลย อีกวันหนึ่ง พี่ติ๊กก็สมัครต่อพี่ปอเลยอีกวันหนึ่ง พี่ปอสมัครวันที่1พี่น้องสมัครวันที่2พี่ติ๊กสมัครวันที่3เนี่ย3คนนี้เป็นเพื่อนกันหมดเลยแล้วก็ ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแต่2คนนี้มาอยู่ซ้ายกับขวาพี่ปอ นอกจากสถานะความเป็นเพื่อนและยังมีสถานะความเป็น downline และทีมงานอยู่ด้วยจริงไม่จริง ไม่ว่าจะอยู่ด้วยกันมานานแค่ไหนแต่ผมรับเรื่องอะไรมาผมจำเป็นต้องส่งให้2คนนี้ไหม เพราะ2คนนี้คือกระเป๋าเงินผมนะครับ หน้า get ไม่ get เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะมีเรื่องอะไรสื่อสารเชิงบวกมันมีอยู่ครั้งหนึ่งครับ ผมหมดเวลาพูดกี่โมงครับ เอาผมหมดแล้วเหรอครับ อ๋อแล้วทำไมไม่มีใครสะกิดบอกผมเลยข้างหลังนั่งกันนิ่งเลย คือถ้าผมควรต้องบอกเวลานะครับโอเคเดี๋ยวผมเร่ง speed ให้นะครับโทษที ก็ไอ้คำว่าพยายามสื่อสารเชิงบวกเนี่ยความหมายก็คือว่าวันนี้พอเวลาที่เราวิเคราะห์แล้วพวกเราวิเคราะห์เป็นไหมว่าอันไหนควรพูดอันไหนไม่ควรพูดนะ เป็นใช่ไหมถ้าเราวิเคราะห์เป็นอะไรที่เรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องลบเป็นเรื่องที่ไม่เกี่ยวกับคำว่าเป้าหมายนะเราเอาออกไปเลยแล้วเรารับฟังแต่เราไม่ต้องรับเก็บรับฟังแต่ไม่รับเก็บ delete ทิ้งทุกๆวันอย่าส่งเรื่องลบๆลงองค์กรเด็ดขาดอย่าทำให้กระเป๋าเงินของตัวเองสั่นคลอนโอเคโอเค ไม่เน้นคุยเอาสนุกเน้นคุยเอาตังค์และวิธีการคุยเอาตังค์คือคุยแต่เป้าหมายเท่านั้น get ไหม get ถ้า get ไปต่อครับเร็วๆๆๆต้องสร้างบารมีการสร้างบารมีคือสร้างด้วยความจริงใจถ้าเรามีความจริงใจต่อผู้คนบารมีเกิดครับความจริงใจไม่มีบารมีเราไม่เกิดครับอยากจะมีบารมีต้องมีความจริงใจให้กับผู้คนความหมายก็คือว่าเวลาที่แบบ คือเขาต้องสัมผัสได้ว่าเรากำลังทำเพื่อเขาจริงๆอ่ะเรากำลังช่วยเขาจริงๆใน part ตรงนี้เดี๋ยวเราจะได้ไปเรียนต่อจากโค้ชซันมาในวันพรุ่งนี้คือเรื่องของการติดตามอย่างไรให้ลูกค้าสัมผัสได้ว่า เราเข้ามาในบ้านเขาเนี่ย เข้ามาเพื่ออยากจะช่วยจริงๆไม่ได้เข้ามาเพื่อแค่มาเอาเงิน คือจริงๆแล้วฉันไม่มาก็ได้เพราะฉันได้จากเธอแล้ว 48,000 แต่ที่ฉันมาเนี่ยไม่ใช่แค่อยากจะให้เธอสาวรายชื่อไม่ใช่แค่อยากจะมาได้ลูกค้าจากเธอนะแต่อยากทำให้เธอเปลี่ยนชีวิตจริงๆพูดแบบไหนทำแบบไหนเรียนกับใคร โค้ชมาวันพรุ่งนี้ไปต่อครับ พยายามใช้ระบบอย่างต่อเนื่องนะครับผู้นำต้องใช้ระบบนะครับคนเก่งใช้ศักยภาพส่วนคนฉลาดฉลาดนะครับเขาใช้ระบบกันอีกรอบนะครับคนเก่งใช้ศักยภาพส่วนคนฉลาดฉลาดเขาใช้ระบบกันนะครับพยายามอย่าใช้ศักยภาพตัวเองแน่นอนครับศักยภาพของเราต้องใช้ในการปิดการขายใช้ในการโปรโมทใช้ในการเคลื่อนคนแต่สิ่งสำคัญคือเราอย่าลืมระบบโอเคไหมครับเพราะเราไม่สามารถแยกร่างได้อย่าทำตัวเป็นพระอาทิตย์ที่ส่องแสงสว่างไปหาทุกคนเราแยกร่างได้เหรอครับ get ไม่ get เราแยกร่างไม่ได้แต่ถ้าเรารวมคนเข้าระบบแบบนี้ดีกว่าไหมคะดีกว่าไปต่อครับอย่างรวดเร็วครับ พยายามทำตัวเป็นแบบอย่างนะครับอย่างที่บอกเลยครับแบบอย่างที่ดีมีค่ามากกว่าคำสอนก็คือพูดไปแล้วว่าเขาไม่ได้ฟังในสิ่งที่คุณพูดแต่เขาดูในสิ่งที่คุณ ถูกต้องครับเขาดูในสิ่งที่คุณทำครับยกตัวอย่างเช่นวันนี้เราบอกเฮ้ยทีมงานตื่นเช้าดิตัวเราเองอะเช้าป่ะ เอาตัวเราเองก่อนเฮ้ยทีมงานเข้าประชุมออนไลน์8 โมงนี่เอาตัวเราเองอะเข้าป่ะ เหรอ เอาจริงๆเอาจริงๆเข้าไหม เราอยากเอ้ยเห็นทีมงานไลน์กลุ่มให้เขาส่งมา MD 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 รูดบ้านตั้งบ้านตั้งทองตั้งรถเอ้ยทำไมไม่ไปกดส่งกำลังใจให้ทีมงานบ้างตัวเราเองส่งป่ะ เหรอ เอาจริงดิ ไล่ข้างหลังกัน ฮะ อันนี้ผมคุยกับแค่ข้างหน้าสองคนนี้เหรอเนี่ยที่เหลือมันไปไหนหมดวะเนี่ย อ๋อ
อยู่
อะไรนะคะ
อยู่
อ๋อยังอยู่ ดูอยู่ใช่ไหม เหมือนที่เราดูในไลน์นะ เห็นนั่นแหละแต่ไม่ส่ง เห็นนั่นแหละแต่ไม่กด กดสติ๊กเกอร์สักตัวหนึ่งยังไม่มีน้ำใจอ่ะ จิตใจมันทำด้วยอะไรวะเนี่ย ร้ายกาจมาก ฮะคือพูดง่ายๆว่าเราอยากให้เขาทำอะไรเราทำก่อนโอเคไหมครับต่อเลยครับต่อเลยต่อเลยนะครับก็ต้องมีวินัยยืดหยุ่นนะครับแล้วก็วิเคราะห์ให้คนให้เก่งโฟกัสคนให้เป็นนะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องราวของการบริหารงานครับต้องมีการยืดหยุ่นสุดถัดมานะครับเป็นเรื่องราวของการบริหารเงินเอาถ่ายรูปครับถ่ายรูปถ่ายรูปผมจะเน้นจบแล้วเรื่องราวของการบริหารเงินอันนี้ผมพูดเอาไว้บ่อยมากแล้วแต่เอามาตอกย้ำพวกเราก็คือสิ่งที่พูดเนี่ยมันก็จะต้องมี4ล้อเนาะขับรถยนต์ต้องมี4ล้อใช่ไหมครับ มันขาดล้อใดล้อหนึ่งได้ไหม รถยนต์มันไปข้างหน้าไม่ได้คำว่า4ล้อคือล้อแรกคือต้องเก่งตนก่อน ถัดมาคือต้องเก่งคนถัดมาคือต้องเก่งงานแต่สุดท้ายคนเครือข่ายชอบตายเรื่องนี้ครับคือไม่เก่งเงิน นี่คือความจริงเลย ไม่ต้องว่าคนเครือข่ายหรอกผมเองนี่แหละ จริงผมเคยตายเรื่องคำว่าไม่เก่งเงินนะไม่เก่งเงินคืออะไรมั้ยหาเงินได้เป็น10ล้าน20ล้านใช้แม่งหมดเลย ไม่รู้จักเก็บไม่รู้จักใช้ ไม่รู้จักบริหารเพราะเราไม่รู้ว่าเราจะต้องทำแบบไหนยังไงจริงๆสุดท้ายแล้วเนี่ยคนเครือข่ายส่วนใหญ่ที่เข้ามาแล้วบอกว่าได้10ล้าน20ล้าน30ล้านไหนขอดูเงินหน่อยดิ ไม่มีมีแต่ตัวเลขถ้ามีแต่ตัวเลขแสดงว่าไม่สำเร็จของจริงนะครับเพราะอะไรครับเพราะเขาไม่มีความสามารถในการรักษาเงินของเขาเอาไว้ได้ครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเก่งเงินคำว่าเก่งเงินคือข้อแรกเรารู้อยู่แล้วว่าเงินค่าแนะนำที่ได้มาเอาไปทำอะไรครับสมมติเราปิดการขายมา1 MD ได้ค่าแนะนำ12,000เอาเงินก้อนนั้นไปทำอะไร ใช่เอาไปเติมน้ำมันเอาไปเติมน้ำมันช่วยทีมงานเอาไปจ่ายค่าห้องเอาไปจ่ายค่าห้องพักเอาตังค์ไปเติมน้ำมันช่วยทีมงานไม่ใช่ว่าปิด MD มาได้ค่าแนะนำมา12,000กลัวตังค์ไปเอาทองออกก่อน เอาตังค์ไปใช้หนี้ก่อนอันนั้นเรียบร้อยเลยนะครับแล้วเราจะเอาตังค์ที่ไหนไปช่วยทีมงานจริงไม่จริงเพราะฉะนั้นพอเวลาเราปิดการขายมาได้ปุ๊บได้ค่าแนะนำมาได้คอมมิชชั่นมาคอมมิชชั่นตรงนั้นต้องทำอะไรครับเก็บไว้ก่อนเพื่ออะไรครับเพื่อเอาไว้ช่วยทีมงานคนนั้นน่ะให้เขาอะได้คืนทุน พอนึกภาพไหมครับไม่ใช่ว่าปิดการขายเข้ามาปุ๊บเราเอาตังค์ไปใช้หนี้หมดเลยเราเอาตังค์ไปซื้อของที่อยากได้หมดเลยเราเอาตังค์ไปถ่ายบ้านถ่ายรถออกหมดเลยเงี้ยแล้วเราเอาตังค์ที่ไหนไปช่วยเขาอะจริงไหมคะเพราะฉะนั้นธุรกิจมันก็ดำเนินต่อยากเพราะเราไม่มีเงินที่จะไปช่วยเขาแล้วอะโอเคไหมต่อนะครับแล้วก็ อะไรวะนิว อ๋อ มองไม่ค่อยชัดแล้วตาเริ่มลายแล้วพูดนานเกินไป ทีนี้ในเรื่องราวของการบริหารเงินนะครับก็พยายามบริหารแบบนี้อันนี้ถ่ายภาพไว้ได้สมมุติว่าวันนี้เราเงินยังไม่เยอะตอนนี้ผมบริหารทั้งหมด7บัญชี แต่ถ้าช่วงแรกเรายังไม่เยอะถ้ายังไม่เยอะบริหารแบบนี้30 30 30และ10ครับ30แรกคือเอาไว้ใช้จ่ายในชีวิตประจำวันกินข้าวอะไรก็แล้วแต่เติมน้ำมันอะไรแบบนี้ถัดมาคือเก็บเข้าบัญชีเลยนะครับคือเป็นบัญชีเก็บตายถัดมาคือเอาไว้ลงทุนต่อยอดในการทำธุรกิจถ้าเราแบ่งเงินแบบนี้เราจะไม่มีปัญหาเรื่องการเข้างานแคมป์เลยเพราะเราได้แบ่งเงินเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วพอนึกภาพไหมครับแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราได้เงินมาเราเอาเงินไปใช้หมดเลยและสิ่งที่เราใช้หมดโดยส่วนใหญ่เราจะหมดไปคำว่ากับคำว่าสนองนิส กับคำว่า ให้ครอบครัวเยอะเกินไป พี่ว่าผมเคยให้ครอบครัวพ่อแม่เดือนเท่าไหร่ ให้ถ่ายให้ถ่ายให้ถ่าย 50,000ให้พ่อกับแม่2 คน 50,000วันนั้นไป ต่างประเทศกับท่านประธานพี่เดือนบอกอ๋อพี่ให้พ่อกับแม่เดือนละ 6,000 แต่ค่าใช้จ่ายอื่นพี่รับผิดชอบหมดนะค่าน้ำค่าไฟเจ็บไข้ได้ป่วยพี่รับผิดชอบหมดแต่เงินเดือนพี่ให้แค่นี้ผมมาคิดในใจโอ้โหทำไมผมให้พ่อกับแม่เยอะขนาดนั้นประเด็นมันเป็นแบบนี้ถ้าเราให้เยอะแต่จังหวะธุรกิจเราสะดุดและเราให้น้อยลงน้อยใจไหม แต่ถ้าเราให้น้อยและไล่เลเวลขึ้นไปเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นดีใจไหม เพราะฉะนั้นการรักครอบครัวคือสิ่งที่ถูกต้องครับการรักลูกรักเมียรักสามีภรรยาเป็นสิ่งที่ถูกต้องครับแต่เราต้องบริหารให้เป็นด้วยครับ get ไม่ get ครับไม่ใช่มีเท่าไหร่ให้เขาหมดโอเคไหม รักเขาไงก็เลยให้เขาหมดไง รักเขา <laughs> สรุปสุดท้ายข้อถัดมาคือเอาไว้ทำบุญเอาไว้สนองนี้ด้วยอันนี้ get ไม่ get คะ โอเคเดี๋ยวตรงนี้เราไปขยี้กันต่อเพิ่มเติมได้นะครับสไลด์ถัดไป หมดแล้วนะครับสุดท้ายผมอยากจะฝากเอาไว้แบบนี้ครับว่าเมื่อวานผม get จากเรื่องที่โค้ชพี่แพนแม่ไม่หลุดแล้วกูพี่ไว้พี่เป็นแล้ว ผม get จากโค้ชพี่แพนพูด แล้วก็สรุปมาเป็นใจความแล้วก็เนื้อหาว่า คือวันนี้เรานิยามตัวเองว่าอะไรเดี๋ยวผมถามก่อน ปกติแล้ว พี่ทำงานอะไรพี่คนสวย กรีดยางใช่ไหมโอ้กรีดยางสวยขนาดนี้เลยเหรอ ไม่น่ากรีดยางได้ คนกรีดยางเดี๋ยวนี้เขาสวยขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยเอ้าสุดหล่อปกติทำอาชีพอะไร ส่งพัสดุนะครับเคอรี่นะฮะ